มีการรายงานข่าวเรียกได้ว่าล่าสุดจากสโมสรลิเวอร์พูลว่าดิโอโก้ โชต้ากองหน้าตัวเก่งของทีมจะต้องพักรักษาอาการซี่โครงร้าวไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคม ล้างแค้นหรือย่ำแค้นเปิดทางด้านของสถิติไบรตันดวลกับลิเวอร์พูลเกมคาราบาวคัพก่อนจะบู๊รอบสี่ในค่ำคืนนี้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตสยบข่าวลือเคียซ่าบายบายลิเวอร์พูลรอดูร่างทองหลังสลัดเดี้ยงก่อนในครั้งนี้นะ อะไรยังไงลิเวอร์พูลไม่ง่ายเลยโปรแกรมพรีเมียร์ลีกห้านัดต่อไปจากทั้งหมดสี่ทีมชั้นนำ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้มีการรายงานล่าสุดจากสโมสรลิเวอร์พูลบอกว่าดิโอโก้ โชต้ากองหน้าตัวเก่งของทีมจะต้องพักรักษาอาการซี่โครงร้าวซึ่งคาดการณ์กันว่าจะต้องใช้เวลาฟื้นตัวไปจนถึงจนถึงช่วงเดือนธันวาคมหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บจากการเข้าปะทะกับนักเตะเชลซีในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะไปสองต่อหนึ่งโดยการบาดเจ็บครั้งนี้ส่งผลให้โชต้านะฮะต้องพลาดในการลงสนามในเกมสำคัญมากถึงหกนัดโดยรวมไปถึงทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ฟุตบอลถ้วยในครั้งนี้ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของทีมเนื่องจากว่าโชต้าถือเป็นกองหน้าที่มีความสำคัญในการสร้างโอกาสและก็ทำประตูให้กับทางทีมเป็นอย่างมากนอกจากการขาดโชต้าซึ่งเป็นผู้เล่นตัวหลักแล้วลิเวอร์พูลยังต้องพิจารณาแผนการเล่นเพื่อจะหาทางแก้ไขปัญหาการบาดเจ็บโดยอาจจะมีการปรับตำแหน่งหรือว่าเรียกนักเตะจากทีมเยาวชนขึ้นมาเสริมทัพในช่วงเวลาที่ขาดนักเตะสำคัญแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็ต้องรอดูนะว่าทีมจะสามารถที่จะรับมือกับการขาดหายไปของโชต้าด้วยการจะสร้างสรรค์แนวรุกที่มีประสิทธิภาพอย่างไรในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ ซึ่งการกลับมาของโชต้าหลังจากที่ฟื้นตัวจะเป็นข่าวดีที่ทุกคนนั้นรอคอยและก็หวังเลยนะว่าเขาจะสามารถกลับมาจากฟอร์มการเล่นนะฮะโดยเร็วที่สุดในขณะนี้ อารันไงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยิงสดนะฮะเรามาเปิดสถิติของไบรตันดวลกับลิเวอร์พูลเกมคาราบาวคัพก่อนจะบู๊กันรอบสี่ในค่ำคืนนี้และจะล้างแค้นหรือว่าจะย่ำแค้นโดยกันนี้ทางด้านของเปิดทางด้านของสถิติในการพบกันระหว่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมอันดับที่หกในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ลิเวอร์พูลอันดับสองร่วมลีกก่อนที่จะปะทะกันในศึกคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบสี่ในค่ำคืนนี้ถ่ายทอดสดกันเวลาตีสองนาฬิกาสิบนาทีคิกออฟกันเวลาตีสองนาฬิกาสามสิบนาทีชมสดได้ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และก็เว็บไซต์ไทยรัฐทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ทั้งสองทีมเคยพบกันในทุกรายการรวมแล้ว สี่สิบ ครั้งไบรตันชนะเพียงแค่ เจ็ด เสมอ สิบสอง และลิเวอร์พูลชนะไป ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเคยเจอกันในคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพแต่ว่า สอง ครั้งโดยที่หงแดงแชมป์เก่าและเจ้าของแชมป์สูงสุด สิบ สมัย ชนะได้ทั้ง สอง เกม ดังนี้ Head to Head ไบรตันกับลิเวอร์พูลในเกมคาราบาวคัพเอ่อลีกคัพนะฮะ สองเกมในครั้งนี้ก็จะมีวันที่ สิบเก้า ตุลาคมในปี หนึ่งเก้าแปดห้า รอบสาม ลิเวอร์พูลชนะไบรตันไป สี่ต่อศูนย์ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันสิบเอ็ด รอบสาม ไบรตันแพ้ลิเวอร์พูลเป็นต่อสองส่วนหน้าของสถิติอื่นๆน่าสนใจก่อนเกมนี้ไบรตันมีผลงานที่ดีในการเล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลสามนัดหลังสุดในทุกรายการชนะได้สองครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปศูนย์ขณะที่โคดี้กักโปแนวรุกลิเวอร์พูลทำได้มากถึงหกประตูในเกมคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพมากกว่านักเตะทุกคนนับตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทในฤดูกาลที่แล้ว อาร์เน่ สล็อตสยบข่าวลือเคียซ่าบายบายลิเวอร์พูลตลาดหน้าหนาวนี้รอดูร่างทองเขาหลังสลัดเลี่ยงซะก่อนไหมโดยจากกรณีที่มีกระแสข่าวลือบอกว่าเฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าทีมชาติอิตาลีมีโอกาสจะย้ายหนีลิเวอร์พูลตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้แม้จะเพิ่งย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในครั้งนี้ก็ตามทีสำหรับเฟเดริโก เคียซ่าเพิ่งจะได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปเพียงแค่สามนัดเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเพียงแค่หนึ่งเกมมีเวลาในสนามรวมกันเพียงแค่เจ็ดสิบแปดนาทีเท่านั้นนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของจูเวนตุสด้วยสัญญาสี่ปีเรียกว่าด้วยค่าตัวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ ห้าร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านบาททำไปหนึ่งแอสซิสต์แต่ยังยิงประตูไม่ได้ล่าสุดอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมของแดนลิเวอร์พูลก็ออกมาสยบข่าวลือดังกล่าวโดยยืนยันแล้วว่าการแยกทางกับเคียซ่าไม่ได้อยู่ในหัวซึ่งอาร์เน่ สล็อตได้กล่าวนะว่าการแยกทางกับเคียซ่าไม่ได้อยู่ในหัวผมเลยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาต้องฟิตอีกครั้งแล้วเราจะได้รู้กันนะว่าเขาเป็นยังไงเขาพลาดช่วงปริสั้นกับลิเวอร์พูลและในช่วงปริสั้นกับจูเวนตุสด้วยเขาต้องฝึกซ้อมแบบเข้มข้นการก้าวไปสู่ลีกที่เน้นความเข้มข้นสูงเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทุกคนผู้เล่นทุกคนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีช่วงปริสั้นแบบนี้ในครั้งนี้โดยกุนซือของลิเวอร์พูลอธิบายถึงแนวทางที่สโมสรใช้อย่างระมัดระวังในการฟื้นฟูเคียซ่าทุกอย่างจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยที่ระบุเลยนะว่า เรารู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วและเราเองนั้นก็รู้ดีนะว่าต้องระมัดระวังมากในการปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับความอของเขาแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบดังนั้นเราจึงพยายามจะหาทางที่ถูกต้องในการจะสร้างเขาขึ้นมาโดยที่ไม่เขาต้องรับภาระมากจนเกินไปมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะผมมั่นใจนะว่าเต็มที่เลยว่าจะเกิดขึ้นได้ปล่อยให้เขาฟิตไปก่อนก็แล้วกันเมื่อถูกกดดันให้บอกวันและก็คาดกันว่าเฟเดริโก เคียซ่าจะกลับมาพร้อมที่จะลงเล่นกับอาร์เน่ สล็อตไม่ยอมบอกระยะเวลาที่ชัดเจนและก็อ้างเลยนะว่าอาการบาดเจ็บของเคียซ่าไม่สามารถที่จะคาดเดากันได้ในครั้งนี้ อะไรยังไงลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและก็แอสตันวิลล่าไม่ได้งานง่ายนะฮะเปิดโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษห้าเกมต่อไปของสี่ทีมนำหัวแถวของตารางคะแนนหลังลงเล่นไปแล้วมากถึงเก้านัดแมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งจ่าฝูงในเวลานี้โดยทางด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบสี่ โดยฟาดแข้งไปแล้วมากถึง เก้า นัด โดยในเวลานี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมนำมีทั้งหมด ยี่สิบสาม แต้ม ตามด้วยลิเวอร์พูลมีทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้ม และก็ทางด้านของอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าเท่ากันอยู่ที่ สิบแปด แต้ม โดยปืนใหญ่มีผลต่างประตูได้เสียในครั้งนี้ดีกว่า เชื่อว่าการลุ้นเบียดจะเป็นไปได้อย่างสูสีตลอดกาล และนี่คือโปรแกรมเฉพาะในพรีเมียร์ลีก ห้า นัดต่อไปของ สี่ ทีมหัวแถวของตารางคะแนน เริ่มที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ สอง พฤศจิกายนพบบอร์นมัธนัดเยือน เก้า พฤศจิกายนพบไบรตันนัดเยือน ยี่สิบสาม พฤศจิกายนพบสเปอร์นัดเหย้า หนึ่ง ธันวาคมพบลิเวอร์พูลนัดเยือน สี่ ธันวาคมพบฟอเรสต์นัดเหย้า ต่อมาทีมที่สองก็จะเป็นฝั่งลิเวอร์พูล วันที่ สอง พฤศจิกายนพบไบรตันนัดเหย้า วันที่ เก้า พฤศจิกายนพบแอสตันวิลล่านัดเหย้า ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนพบเซาแธมป์ตันนัดเยือน หนึ่ง ธันวาคมพบแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดเหย้า สี่ ธันวาคมพบนิวคาสเซิลนัดเยือน ต่อมาทีมที่สามก็จะเป็นทางด้านของฝั่งอาร์เซนอล วันที่ สอง พฤศจิกายนนิวคาสเซิลนัดเยือน วันที่ สิบ พฤศจิกายนเชลซีนะฮะนัดเยือน วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเจอกับฟอเรสต์นัดเหย้า สามสิบ พฤศจิกายนเจอกับเวสต์แฮมนัดเยือน สี่ ธันวาคมเจอกับทางด้านของแมนยูนัดเหย้า และทีมสุดท้ายก็จะเป็นทางฝั่งแอสตันวิลล่า วันที่ สาม พฤศจิกายนพบกับสเปอร์นัดเยือน สิบ พฤศจิกายนเจอกับลิเวอร์พูลนัดเยือน ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเจอกับคริสตัลพาเลซนัดเหย้า หนึ่ง ธันวาคมเจอกับเชลซีนัดเยือน และก็ สี่ ธันวาคมพบกับเบรนท์ฟอร์ดนัดเหย้าในครั้งนี้ หลังจากที่พ่ายแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นต่อสองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เอริกเทนฮากก็ได้กลายเป็นอดีตผู้จัดการทีมแมนยูไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งฝากผลงาน สอง ถ้วยแชมป์และก็ทางสโมสรก็แต่งตั้งบรูซ ฟานนิสเตลรอย ให้เข้ามานั่งกุนซือชั่วคราวแทนในครั้งนี้ จากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ฟาบริซิโอ โรมาโนสยบข่าวสายข่าวคนดัง เรื่องตลาดซื้อขายนักเตะก็ได้ออกมารายงานข่าวเลยนะว่าปีศาจแดงเองนั้นจัดการฉีกสัญญาโรเบน อาโมริม ผู้จัดการทีมของสปอร์ติ้งริชบอน โดยมูลค่ามากถึง สิบ ล้านยูโร หากว่าเกิดขึ้นจริง โรเบน อาโมริมเองนั้นจะนับเป็นโค้ชคนที่ สิบ ทั้งชั่วคราวและก็ถาวร นับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน วางมือไปเมื่อปี สองพันสิบสาม ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะ โรเบน อาโมริมนั้นเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนัก ตอนที่เจเก้นคล็อปประกาศที่จะวางมือใหม่ๆ โดยคู่ขี้สูสีกับอาร์เน่ สล็อต กุนซือหงแดงคนปัจจุบันด้วยซ้ำไป แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วดีลดังกล่าวนี้กลับไม่เกิดขึ้น และโรเบน อาโมริมเองก็กลับไปคุมสปอร์ติ้งริชบอน กระทั่งเตรียมตัวมาเป็นโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอีกไม่กี่วันข้างหน้าในครั้งนี้ โดยทางด้านของฝั่งทาง เหตุใดที่ลิเวอร์พูลถึงไม่ดึงตัวโรเบน อาโมริมมานั้นมาคุมทีมมากกว่าแมนยู ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเมษายนปี สองพั พันยี่สิบสี่ เมริสาเบรตตี้นักข่าวจากสกายสปอร์ตอธิบายถึงเหตุผลที่ลิเวอร์พูลปฏิเสธโรเบน อโมริมไว้ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือค่าฉีกสัญญาแต่เป็นเพราะว่าสไตล์การนำทีมรวมไปถึงแผนการเล่นที่มักใช้กองหลังสามตัวมันไม่ตรงกับปรัชญาของทีมลิเวอร์พูลโรเบน อโมริมอยู่ในรายชื่อตัวเลือกกุนซือของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภายนอกมากมายก็ตามแต่เขาก็ไม่เคยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของสโมสรที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในขณะนี้ตอนนี้ลิเวอร์พูลรู้สึกดีกับโรเบน อโมริมและชอบเขามากและเขาก็ผ่านเกณฑ์หลายข้อเพื่อจะเข้าสู่รายชื่อตัวเต็งแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือปรัชญาการเล่นของเขาแตกต่างจากสโมสรไปหลายขุมเลยทีเดียว และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ได้รับฟังกันทุกครับ